สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศค่ะ และเราก็ยังอยู่ในช่วงของ Focus Abroad ตะลุยอเมริกากันอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้เราไปที่เมืองไหนกันคะพี่
เรายังอยู่ที่ซานฟรานค่ะ ก็เป็นเมืองใหญ่คนไทยเยอะไปดูสักสองที่นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็วันนี้เราจะไปดูมหาวิทยาลัยในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ คราวที่แล้วเราไปมหาวิทยาลัยในเมือง คราวนี้เราดูมหาวิทยาลัยซึ่งอยู่นอกเมืองค่ะ
อือฮึ
ชื่อ Dominican University of California ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยขนาดเล็ก มีคนเรียนอยู่ประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าคนค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตามคุณนิคมนะคะ ไปทัวร์มหาลัยในซานฟรานกันค่ะ
My life reads like the classifieds, pages of what's for sale, what's on the auction block. Attention bidders, it's lot 45. He's got a decent voice, he's got that crooked smile. Hold on, you haven't heard the best yet. He writes good storylines, he's got those honest eyes. So take him up for just $9.95. He'll sing the songs you like, he'll keep you warm at night.
สวัสดีครับ Focus Abroad ตะลุยอเมริกาวันนี้นะครับผมอยู่ที่ Dominican University นะครับ of California อยู่ในเมืองซานราฟาเอลก็ขับรถมาไม่ไกลนะครับจากซานฟรานซิสโก และวันนี้นะครับผมมีน้องๆสองท่านจะพาเราทัวร์รอบๆมหาลัยแห่งนี้นะครับ น้องท่านแรกสวัสดีครับ น้อง
พิงค่ะ
น้องพิงค์กับ น้องพิงค์มาเรียนอะไรที่นี่ครับ
ก็ตอนนี้เพชรเป็นนักเรียนของโดมินิกันนะคะ อยู่ใน Bridge Program ระหว่าง
อืม
<coughs> ELS กับMBA โปรแกรมค่ะ
ฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสอบ TOEFL แล้วขาดประมาณ 4-5 คะแนนเนี้ยค่ะมหาลัยก็จะ offer ให้คุณมาเรียน ภาษาอังกฤษสัก 2 เดือน 2 คอร์สอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
ครับ
next semester คือสามารถ intend เข้า MBA โปรแกรมได้เลย
อืม
แล้วก็ได้เครดิตใน
แล้วเรียนที่ไหนครับ
ก็คือต่อใน Universe ต่อใน U ของที่นี่เลย
อ๋อตอนอยู่ของนี้เลย
เหมือนกับว่า ELS ทำโปรแกรม co กับทาง Dominican University
อืมแล้วน้องป๊อปเรียนอะไรอยู่ครับตอนนี้
เรียนภาษาอยู่ครับ
เรียนภาษาอยู่ของ
ELS
อ๋อ ELS เหมือนกันเรียนมานานยังครับ
มาตอนมกรา
ตอนมกราก็อยู่มาค่อนข้างหลายเดือนแล้ว อืมน้องพิงค์มีคลาสด้วย
มีคลาส
เดี๋ยวพาพี่ไปดู
มีคลาสทั้งคู่
มีคลาสทั้งคู่พาไปดูเลยนะฮะ เดี๋ยวพาพี่ไปดูกันเลย
ได้
ตึกนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะตึกนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นประตูด้านหน้าของฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปเดินด้านหน้าครับ อันนี้ก็เป็นตึกนี้เป็นของ
ELS ทั้งหมดเลย
ELS ทั้งหมดเลยทั้งตึก
ใช่
ELS มีห้องเรียนเยอะไหมครับ
เยอะค่ะก็มีเรามี12เลเวลอะค่ะ
อ๋อ12เลเวล อยู่เลเวลไหนนะครับ
เลเวล10ค่ะ
อืม อันนี้จะเป็นห้องอะไรครับที่เราจะไปดูกัน
นี่ก็เป็นห้องเรียน P5
อ๋อ B5
ห้อง discuss reading กับ writing class
อืม
ค่ะตอนนี้คลาสนี้มีสอบอยู่
อ๋อกำลังสอบกันอยู่
Exciting. This group will be famous in Thailand.
เดี๋ยว พาเข้ามาดูนิด นึง
They're going to film. It's going to be interesting.
ส่วนใหญ่นักศึกษาเป็นชาวต่างชาติ
And they will be able to see
ใช่มันจะแบบเป็น เดือนเดือนบางทีวันหนึ่ง
all of you working hard on your quizzes.
ก็มีไต้หวันมาบางทีก็เป็นซา อุแล้วก็
Take this and put it on your desk.
อเมริกันเออไม่ใช่อเมริกันแถบยุโรปอะค่ะ อิตาลี
Please put
อืมแต่เห็น
เวเนซุเอลา
everything away
ญี่ปุ่นเยอะแล้วนะ
ญี่ปุ่น Korea เยอะ
อืม แล้วเพื่อนเราเป็นประเทศ
except
นานาชาติมากเลย
นานาชาติ
Rain Man vocabulary.
งั้นก็ได้ภาษาอื่นเยอะเลยดิ
ก็ไม่เชิงแต่ทุกคนพูดภาษาอังกฤษแบบเก่งแล้วนะเพราะ
Everything away except
ว่า
อืมอืม
Rain Man's
เพชรเรียน master
อืม
vocabulary.
แล้ว
อืมอืมอืม แล้ว
อันนี้สอบ
เป็นการสอบ
ส่วนใหญ่ห้อง นี้จะเรียนแบบ reading กับ
Just put it on your desk.
writing
อ๋อ reading กับ writing
When you finish the quiz, if you finish early,
แต่ตอนนี้เขากำลังทำสอบอยู่ใช่ไหม
กำลังจะเริ่มสอบ
look at your...
อันนี้เป็น
Right.
การสอบนะ ฮะจะใช้เวลาประมาณ10
Now, as you know,
นาทีจะสังเกตเห็นว่ามี
you made a quiz for me.
ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีอะไร
Everybody did.
เงี้ย
So, we are going to take this quiz for 10 minutes.
ก็จะ กำลังสอบกันอยู่
After I give you the test, you will have it for... Is everybody ready for
อันนี้จะพาพี่มา
อันนี้เป็นโรงอาหาร
อ๋ออันนี้เป็นที่เดียวป่ะครับ
ค่ะเป็นที่เดียวแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบบุฟเฟ่อะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นเหมือนคาเฟ่ถ้าเกิดว่าแบบไม่อยากกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยก็จะมี
อืม
คาเฟ่
เป็นบุฟเฟ่อะไรคือบุฟเฟ่
เป็นแบบ ข้างในเป็นบุฟเฟ่ค่ะตรงนี้เป็นคาเฟ่แต่อันนี้เป็นแบบคาเฟ่แบบว่าถ้าเกิดว่าบางวันไม่อยากกินหนักอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีอาหารเล็กน้อยเข้าไปดูนิดนึงอะ
อ๋อส่วนตรงมันจะเป็นบุฟ อ่าอาหารแพงไหมครับที่นี่ ก็
ก็คืออย่างเงี้ยค่ะจะมีอาหารแบบเหมือนกับ
อืม
เวลาเราไม่อยากกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งราคามันก็จะ5 เหรียญแต่บุฟเฟ่มันก็จะ6
อ๋อ
เหรียญ25 เซนต์
บุฟเฟ่6 เหรียญอันนี้ก็อ๋อก็ไม่ต่างกันเยอะนี่
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะแบบเลือกจะกินบุฟเฟ่มากกว่า
อ๋อ
ซึ่งบุฟเฟ่เป็น
อ่ะเดี๋ยวไปดูบุฟเฟ่นะครับฝั่งนู้น
อันนี้6 เหรียญ 25ไม่มี tax
อืมดีมากอันนี้6 เหรียญ กินได้ทั้งวัน
ไม่ใช่พี่บุฟเฟ่ครั้งหนึ่ง
หรือว่า อาหารกลางวันเหรอ
บุฟเฟ่ ใช่ค่ะอาหารกลางวัน
อ๋อ
ก็คือเข้ามาพี่ก็ต้องมาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ก่อน6 เหรียญ 25ไม่มี tax จากนั้นก็ดูว่ามีรายการอาหารวันนี้มีอะไรบ้างอย่างนี้
อืม อืม ครับ
แล้วก็มารับถาด
สถานตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อมีทะลุเข้ามาตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่อันนี้เป็น main course
ว้าว
นี่รับถาดอาหารใช่ไหมคะ
Just give us a couple of minutes, okay?
รับถาดปุ๊บ
รับถาดใช่พี่จะมีถาดของตัวเองแล้วก็เดินตามลายได้เลย
เราก็เดินลุย เราก็จะลุยได้เลย
ใช่
แล้วตรงเนี้ยก็เหมือนกันใช่ไหมครับกินได้เหมือนกัน
ทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าตรงนี้
โอ้โหมันเยอะมากเลยนะ
มันเยอะมากที่อย่างที่บอกอ่ะแบบเยอะมาก ยังไม่รวมแซนด์วิชกับซุปอีกนะพี่คิดดูดิ
เออ โหนักศึกษาคนไหนนะครับที่ชอบกินเยอะๆที่นี่น่าจะคุ้ม
แล้วอาหารมัน healthy นะคะ
เยอะมากฮะหนึ่งสองสามสามลายด้วย
ที่นี่เขา concern เรื่องแคลอรี่แล้วก็พวกอาหาร healthy พวกเนี้ยเขาจะไม่เสิร์ฟแบบฟาสต์ฟู้ดหรือว่า
อืม อืม
ใช้น้ำมันแคลอรี่สูง
อะไรอร่อยสุด
อะไรหรอ บอกไม่ได้อะไรเนี่ย
ทุกอย่าง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้ครับตามมาครับ
มีแบบ vegetarian ด้วยถ้าเกิด
อืม อืมอืมอืม
ไม่กิน
โอ้ผักเยอะมากครับ
อันนี้ก็ตักเองได้แล้วแต่เราจะเอา
พริกหยวก
ใช่เป็นพริกหยวกแล้วก็บรอกโคลีไก่
อ๋อมีแตงกวาด้วย
วันนี้มีสเต็กไก่
โอไก่น่ากินนะครับ
ใช่
กินได้เลยไหมฮะ
จะดี <laughs> เดี๋ยวต้องเราอีกแป๊บหนึ่งจริงๆแล้วเข้ามาก่อนอาหารโรงอาหารเปิดแป๊บหนึ่ง
<laughs> อ่า อ๋อตอนนี้ยังไม่เปิดเปิดกี่โมงครับ
ใช่ ก็คือเที่ยง 10
เที่ยง 10ก็เปิดกันคนน่าจะเยอะเลยดิ
ก็เยอะ
อันไหนเยอะกว่ากันระหว่างบุฟเฟ่กับ อาหารธรรมดา
ส่วนใหญ่บุฟเฟ่จะเยอะนักเรียนจะกินบุฟเฟ่มากกว่า
นั่นน่ะดิมันก็หึมขนาดนี้ อันนี้เป็น
อาหารไม่ค่อยเสร็จเลยอันนี้มันแนวโซนเอเชียนิดนึงอะพวก
ปอเปี๊ยะ
เม็กซิกันปอเปียะ
อ่ะเหมือนปอเปี๊ยะ
อันนี้เป็นชิปก็จะกินกับสลัดกับพวกซอสอะไรพวกนี้
อ๋อ
อาจจะแบบเป็น mix up กับตั้งแต่อันนู้นมาแล้วมัน mix up ให้
อ๋อมาจบที่ตรงนี้แล้วเยอะขนาดนี้นี่คนข้างนอกมากินได้ไหมแอบมากินได้ไหม
น่าจะเข้ามากินได้
น่าจะเข้ามากินได้ <laughs> ไม่แน่ใจใช่ไหม
แต่อาจจะคนละราคา
อ๋ออาจจะแพงขึ้นกว่าเดิม
ต่างเปลี่ยน
โอ้โหเยอะขนาดนี้6 เหรียญไม่คุ้มนะ
<laughs> แล้วก็ยังมีซุปอีกอะค่ะตรงนั้น
มีซุปอีก
มีซุปให้ทานด้วย
ตรงนู้นจะเป็นซุป มีซุปอะไรบ้างครับสามหม้อ
ใช่ ก็ปกติก็จะเป็นซุปมะเขือเทศ
อืม
แต่วันนี้เป็นซุปเนื้อ
อุ้ยซุปเนื้อ
ใช่ครับ
น่ากินนะ ที่เป็นเนื้อแน่เลย
อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศนี่ เอออ๋ออันนี้ซุปข้าวโพด
เออ
แล้วนี่มีของทหารเอเชียด้วยอ่ะอันนี้เป็นซาวซุปของเอเชีย
แซวซุป
ใช่
โอ้อยากกินอันเนื้อ
6 เหรียญ
เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
นี่ครับก็จะเป็นซุป มีเห็ดหอมมีข้าวโพดมีแครอทนะครับ
ใช่ ใช่นี่เป็นแบบเอเชียสไตล์
อืมอืม
เพราะว่านักเรียนเอเชียเยอะเขาก็จะ
อืม
มีแล้วก็ยังมีบาร์สลัดด้วยอ่ะ
บาสลัด
นี่ป๊อปกินอยู่
แล้วมันมีจำกัดเวลาไหมครับในการกิน
เออ
เที่ยง
ไม่อ๋อก็คือเฉพาะเที่ยง
เที่ยงถึงบ่ายโมง
ไม่แน่ใจเที่ยงนี่คือถึงน่าจะบ่ายบ่ายน่าจะถึงบ่ายโมงครึ่ง
เรานั่งยาวได้ไหม
พี่ปอคะเที่ยงถึงกี่โมงคะช่วงเวลาบุฟเฟ่ต์เที่ยง ถึงบ่ายโมงครึ่งได้ไหมคะ
พี่อยากกินตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามได้ไหม
อันนั้นพี่ก็ต้อง72 เหรียญละ
โอ้โหมีจำกัดชั่วโมงนะครับ โอ้โหเดินมารอบพุงระเบิดเลย อิ่มมาก
แค่เห็นก็อิ่มแล้วเมื่อกี้
ใช่เดี๋ยวป๊อปบอกว่าป๊อปมีเรียน
มีเรียนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนก่อนละกันครับ
เรียนกี่โมงครับ
บ่ายโมง 20ครับ
อ๋อบ่ายโมง 20ได้เดี๋ยวยังไงคุยกันเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับป๊อป เดี๋ยวพิงค์ยังอยู่กับพี่
ใช่
จะพาพี่ไปไหนต่อครับ
มีเรียนบ่ายก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงยิมของมหาลัย
ได้ข่าวว่าใหญ่มาก
ก็ใหญ่
I think this is a wonderful place for Thai students. It's very safe, just 18 kilometers north of the Golden Gate Bridge. We have a beautiful campus here. And Dominican University is one of the top-tier Western regional universities for U.S. Eastern California. It's a very green, very beautiful and safe campus. The education quality is excellent. They look after the Thai students so very well. We have welcomed many of them over the years. Our program is famous for being one of the most academically intensive English language programs in the United States. We have partnerships with over 600 universities, including Dominican University of California, which will welcome students who have completed level 112 of our program with no TOEFL requirement. I myself am a graduate of Dominican University, and I can tell you it's a wonderful place to study. Classes are very small. Teachers really take care of their students.